ที่สร้างเกี่ยว
ขับรถอยู่ดีๆเจอคุณตา รถเป็นไรคุณตา
ไหนเลยโจ้ไหนนึ่งเลยโจ้ไหนน่ะ
ฮะ รถ ไอ้สายมันรุดบ่สายอีหยังล่ะเดี๋ยวนี้
เออ ยักใส่เป่าละมันนี่
ใส่เป่าน้ำมันรุด
เออ
เจ้าคือหู้ค่อยบ่ฮู้เรื่องรถเด้แต่ว่าเขาสิเบิ่งให้ดอก ฮะบ่
คอยมั่ง
ใช่
คอย
จะมาแต่ไสนี่
มาที่บ้านเมียพุ่นน่ะลงเรื่องพุ่น
ลงเรื่องพุ่นเนาะ
เออ ไม่หันไม่นี่
สายนี่บ่โอ้สายเป่าน้ำมันบ่ได้เขาเอิ้นนี่
ครับ เออ มั่งประมาณ
เอาแล้วได้บ่ดีเด้
สตาร์ทมึงดู
ลองเนาะ
ลองให้ดูผู้แห้ง
ยกล้อเลย
บ่แล้วบ่ต้องยกแล้ว
ฮะดิฮะ
เร่งแน่ล่ะ
เออบ่เร่งบ่
มันจะขึ้นได้หันเลย มันไม่เคยเป็นเลย
บ่ขึ้นเนาะ
มันเคยเป็นจากเชื่อ
ในน้ำมันนี้อ่ะ
ติดง่ายคือบ่แล้วมันเต็มถังอยู่
คือจังน้ำมันบ่ค่อยลงนี่เนาะ
แม่เบิ่งตัวนี้คือมันพูดบ่
เฮาก็เท่าแต่อ่างกี้ตาใส่กันเท่าเด้
เออยี่จ้ะ
อ่ะเกินตัวอย่างกี้
ประมาณกี่ตาพิก
อีแซนไอ้แต๊ดอ่ะอีนี่ตัว
นั่นนั่นนั่น นั่นนั่น
เร่งมาดู
มันจะเร่งอยู่มันเร่งปุ๊บมันดับเลยนี่
ตอนนั้นมาชูบ้องนะ
นี่น้ำมันบ่ลงโน่เลย
เออ
เอาน้ำมันมึงดู
คือยังมันน้ำมันบ่ลงได้นี่เด้
เออน้ำมันบ่ลงล่ะ แบ่งมองได้แบ่งน้ำมันมัน มันขาดน้ำมันไง พอห้ามเลย ตาเบิ่งน้ำมันมันก่อน
เอ๊ะเฮ็ดบ่ได้บ่นี่
โย่ ที่เราเต็มปากนี่ มันใส่เครื่องแบบนี้มันเป็น ผู้โบแบน
อืม
เออ เร่งมึงนี่แล้วกูเถื่อ
ตาสิไปบ้านยังนี่
ไปคุณหุ้ยคนแล้ว
บ้านกุดฮู้พุ่นน่ะ
เออบ้านตาโตไปยืดใส่
อยู่นี่แหละอยู่อ่างนี่แหละ
อยู่จากเขา
โอ้มันหอยตรงเตียง
เออ
เดี๋ยวเที่ยวขึ้นมาอยู่บ่
เออได้เอาขึ้นมาอยู่ ลงก่อน เดี๋ยว ไอ้ที่มันคัดเนี่ยก็ตัวป้านี่
ฮะเด้เด้เด้
มันติดหลังเป็นย้อนน้ำมัน เล่นแนวนี้มันก่อนอ๋อ
ลองปิดเปิดปิดเปิดมึงดู
เอออ๋อ
มันช่วงสิติดอยู่เนาะ
เออ พอเล่นมันรู้อาย ติดมันด้วย ติดนี่ติดคักสั่งอยาก
โอ้
คือเทือบาทเดียวนี่บอก
ไปเที่ยวบาทเดียวเนาะ
เออ เคยติดยากปานนี้
โอ้
เป็นยอละมันมันนี่ เป็นยอละมันมันทำเลย
โอ้
เจ้าขวดตาสถานที่ดีกว่า
เออ
ไหวแล้วแบบนี้
สตาร์ทจนว่าเมื่อยแล้วเอาลบ
เออ ลบไปเจ้าใช่ปะ
เออลบไปเจ้าซะก่อนเอาจูงมาทางนี้เอา ลบเขาจังหน่อยนี่
โอ้สร้างเป็นรถบ่เคยเป็นแต่เกิดเลย บ่เคยเลย
โอ้สตาร์ทจนว่าเมื่อยแล้ว
นี่สตาร์ทแป๊บเดียวตึ้มเลยทีเดียว
โอ้
ไม่เคยมีปัญหาเลย
เออ
มันมีมันมีงอมันเงอ
เดี๋ยวตาสิเมื่อจะได้บัดนี้คันมันบ่ติดนี่
โอ้
โทรไปบ่โทรหาให้คนมารับบ่
เจ้าอยู่บ้านอ่างไหน
เออ
บ้านตัวไหน
นี่แหละอยู่อ่างหือกองนี่แหละ
โอ้เจ้าบ่ไปฮอดบ้านเมียเขา นี่นะคนผ่านไปนี่
ฮะ คันสมมุติบ่อันบ่มีโทรศัพท์บ่
นี่ ตัวนี้
บ่ได้โทรบอกญาติมารับบ่
ผมมีแล้วหา
บ่มี
สร้างคุณซะก่อนแล้ว
ฮะ
หาสร้างนี่ซะก่อน เอ้ยกูเทื่อบ่เคยเป็นนะตายกูขี่มา16 17 ปีแล้ว
บ่เคยเป็น โอ้แสดงว่าตามันอยากให้ซ่อมมันแล้วล่ะ
เรื่องว่าละมัน เติมละมัน
น้ำมันเติมแล้วบ่หลายอยู่บ่
เต็มเต็มเลยละมันหั่น
โอ้น้ำมันจนล้น
ตาบ่เคยให้มันหมดดอก
น้ำมันจนล้นถัง โอ้
ตาบ่เคยให้มันหมด
น้ำมันถึงรถโทรศัพท์
ติดเยอะเดี๋ยว
ใบติดแล้ว
ติดอันปั่นรูมานั่งไง
นี่ยามผู้ช่วยพยาบาลพี่น้อย
ช่วยบ้านไหน
บ้านโพธินี่แหละ
โอ้
เบิ่ง
มียิงบ่
เออ
นะเป็นเรื่องมียิงอยู่
เบิ่งน้ำมันเพิ่นสวดอลอดพี่น้องเอ้ย
โอ้
ปอดตา
เคยมีปัญหาได้
เรื่องน้ำมันบ่เคยเบิด
เคยหมดเติมจนหัวลอย
เติมจนล้น บ่มีว่าเต็มล้นรุ่นนี้ ปาดผมก็ฟ้าวไปธุระว่าสิไปธุระตอนแรก
ไปรถไป ไปอายไปรถเด้อ
พี่น้องเอ้ยคัน
เดี๋ยว
บ่ติดธุระนี่สิขี่ไปส่งเจ้าอยู่นี่ เฮ็ดจังไดบัดนี้เฮา นี่เบิ่งคัดตัวนี้คัดข้างในนี่
โอ้คัดมือคัดให้มัน
เอออาจจะเป็นหัวเทียนหรือเปล่า
มันหมดคัดเนาะ
นี่เขาคัดข้างในนี่หัวเทียนนี่
โอ้
นี่ได้มองเขาคัดได้
ติดอยู่มันบ่เต็มที่ อยู่เข้าไป งะออกอีกบ่
บ่ได้ทำนี่นะ เดี๋ยวไปงะของเขา
ลอยน้ำบ่ได้เลย ลอยน้ำมันมีปัญหารถ
ลองเบิ่งหมดเลย
นี่หาเฮ็ดก่อน
ดันเข้าไปแน่นๆ
เท่าว่า60ปลายแล้วมันสั้นสุดแล้ว
พอเดี๋ยวเน้นไล่ บึ้ม
ยัดมันดูบัน
ชัว โอ้เพียง
เบิ่งมันว่างก็ได้เบิ่งมันว่างก็ได้
เอา ฮะ ใส่แล้วบัดนี้ ใส่ คือ
โอ้
บ่ไปเลยบัดนี้ คือมื่นเลยบัดนี้ ใส่ละตา
จังหวะบัดนี้
อันเด้ เฮ้ยไม่ดับแล้ว
ดับเลย
ไม่มันมาแล้วเด้อว่าหันเด้ แต่ว่าบิดบ่ขึ้นเนาะ ไม่คือช่องคือบิดบ่ขึ้นวะ
เออ เป็นเรื่องละมันนี่นะ
ยังไงล่ะบัดนี้
มันบ่ลง
ไม่ แม่นบ่ตา
มันบ่ลง เจละมันนี่ได้เลยได้ดอกเอาเด้อ
อาโธ่
เร่งน้ำมันก่อน ละมันเป็นอย่างว่า
เอาลองเบิ่งบัดนี้ ลงคือสิได้อยู่เลยนะตา
เออเหรอมันก็ได้
เจ้าแล้วจากทางมานี่เจ้าไปซ่อมเลยเด้อ
เอออ๋อ
มันเสียกลางทางเจ้าเมื่อบ่ได้เด้อ มาแต่บ้านฮะฮะเอาแล้วเฮ้ย ฮะ
อุ่นก่อนอุ่นเครื่องก่อน
ฮะ มันบ่ได้มันดับเฉยเลยเนี่ยบ่ได้ดับเองนะมันดับเองนะ
เอออ๋อ
ช่องคือสิได้อยู่เลยตา
เออมันละมันนี่นะนี่ มันติดเลย
นั่ง เออ มาแล้วมาหัน โอ้สตาร์ทจนเมื่อยแล้วเลยตา
เอาก่อนนะ
เอาแม่ ไม่
มันยังได้อยู่เนาะ
มันอยากไปอยู่ด้วยเนี่ยแต่มันบ่ไป มันอยากอยู่เลย ปาโท
อ๋อ
ฮะ ปาโท
เอาก่อนไอ้เสา
ฮะ ปาโท เฮ้ยไรบันิตา
อามันนะกะ
จะสิจูงเมื่อบ่
บ่เลย
เทียนนี่นะ เทียนนี่
ฮะ โลนึงน่ะเจียง
ตัวนี้อ่ะ
ไปย้อนตัวนี้
ยิงตัวนี้บ่
ย้อนลำเขา อยู่มาบ่ไป
นะเดี๋ยวนับ การลงกันไหน
ฮะ
ฮะ
ล่างก่อน ติดไปให้ไงบิดเดี๋ยว
ฮะ
กระจอกดำๆเหมือนนะ
เออเหรอ
รอไว้ รอไว้มาเจอ
ฮะ
จอกรอไว้
จะมา
ไปเลย มันเป็นไปหมดเลยรถ
บิดรอไว้กันนะ
ไปดีเลย
พาสกินนี่
เออ
รอการตัว
เออ
เตรียมไหนนะ
เดี๋ยวตาม
อะไรนะรอ
นาทีเลยจ้ะ
ใช่เงี้ยเจ้าสนายเลยมั้งฮะ
บื้นที่
ไอ้ต่อสนาย
เบื้องหน้าอัน
เถอะเถอะ
ก็เสด็จ ตัวในและอัน
เรือซอส เถอะ
บ้านหลานในอ้วนสะเอิดนะก็ติดร้อนเลยนะ
เนาะ
โอ้คนบอกว่าน้ำเข้าหัวเทียนท่านผู้ชม
เออ
น้ำเข้าหัวเทียน น้ำเข้าตรงปอกมันนี่เนาะ
เออย่านอยู่
เดี๋ยวจะได้เอาสายไฟมามัดเอา
พาอ่างแล้วมีอาการโลดได
เออกลับใน ดาวยอดโดนปันห้อง ในมันจุกอยู่แล้วในจุกในกาละ เริ่มไหม ในพาเลยเดิน
ในได้ปั่นของอาเปียเดี๋ยวนี้ว่ามันกุมตะ
แล้ว เดินมือ
วางในว่า มันมีปัญหาได้46 ปีจะไหน
อันจะก็ยี่สาของว่าปั้น
รถผมเกียร์วิ่งปั่นรู้ที่เครื่องเกียร์หักเมียเกินระดับตลอดเลยเนาไหนนะ เออตึกตลอด
เออหัวปั้นสิสลิงก็บางทีก็เจ๊
นี่แหละในแหละเนาใน
เจ๊แล้วก็โจ๊ะบางคน
เอากินดู
ฮะ ฮะมาแล้ว
มาแล้วเขาบ่เล่นบ่ขึ้น
เรือเล็ง
เรือเล่นอันนี้
ในหลัก
น้ำมัน
เราเล่นน้ำมันนั่นที มีมาวิคลี่ อ๋อไม่ติด
มาแล้ว
มาแล้วของบุติดนี่
ปาโท
มาซื่อๆนี่นะ เล่นบ่เฮ้ยอันนี้ให้เล่นบ่
โอ้ยรู้รูดนะฮะ
นั่ง
โอ้ เอาแล้ว เอาแล้ว เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย เอาตาได้เมื่อแล้ว
ปัญหาดอก
โอ้ ตาได้เมื่อแล้ว
ปัญหาตัวนี้อยู่
โอ้ตาได้เมื่อแล้วแต่ว่าอันนี้บ่ได้เด้อตานี่เด้อ
เออเล่นอยู่โดนคนอยู่
ฮะ
ได้หนาปัจจา รถเคยเป็นอย่างเรา
เอ้ย ตาสิได้เมื่อแล้วพี่น้องเอ้ย บ้านกุดฮูนั่นนะบ้านตา
เออ
เอาตาจะได้เมื่อแล้ว โอเคทุกท่าน คุณตาได้กลับแล้ว
เด้อเขาเรียกแท้
ฝากไว้เท่านี้ทุกท่านได้กลับได้กลับ ติดแล้ว ฝากไว้เท่านี้ครับผมสวัสดีครับ ติดชัวร์
เราจะอาดนึงแค่ปกติ
อ่ะ
อาตานึง
อันนี้
โอ้โห
โอ้โหแรงเลยบัดนี้ โอ้ เอาตาได้เมื่อแล้วอันนี้อย่าฟ้าประกอบเด้อตา
ให้มันตาม ขอบคุณมากเด้อ
เอาไว้อีกซี่ก่อนค่อยประกอบ โอ้ตาดีใจเอาเฝ้าเมื่อบัดนี้
เด้อสาธุเด้อให้
ครับ
มีพ้นเด้อให้เด้อ
ครับผม
ให้คาค้าขายขึ้นเด้อ
เอาอันนี้นะ
ได้
FC ของเรานะท่าน
เป็นช่างคนนึงนี่ตาเนี่ยเป็นคนธรรมดาไปได้นี่เล่นรถใจน้อยพุ่น15 คัน 16 คันนี่แหละนี่
โอ้
มูไซนี่17 คันใส่ลานพุ่น
อย่าอันนี้อย่าเฝ้าประกอบขี่เมื่อก่อนหอดเฮือนก่อน
โอ้บ่ประกอบเลยประกอบอย่างมัน
เอา
ห้อยไว้นี้แหละโอ้ได้เลย
หอยไว้นั่นละ
เป็นยอดอันนี้แท้เอ่ยสมว่าบ้าใครเพิ่นนำว่า ละมันเข้า ตายนั่นแหละวะแม่นพอมันแล้ว
เออ
เขาบ่เคยเขาบ่เป็นรถบ่เคยเป็น
เอา ครับผม
เอาไปไปทำขอบใจเด้อ
เดี๋ยวเบิ่งตาออกตัวก่อน
โอ้เอาได้
โอเค
บ่เป็นยังล่ะ บ่ขึ้นแห้งไปได้หรอก
เดี๋ยวผมมัดอันนี้ให้สักพักก่อน
ตาอยู่แค่นี้ชี
โอเคตา ไป ไปวันนี้ได้เมื่อแล้วเราก็ได้โอ้เกือบได้จูงเมื่อเฮ้ยพากันมาแต่ใส่นอนนี่
ตีไก่ตีไก่
บ่มาแต่ตีใกล้บ่
อ่า
อ๋อตกใจนึกว่าไปบุญพระเวท พี่น้องเอ้ย ตาได้เมื่อแล้วพี่น้องเอ้ยเอาดีใจกับตาด้วย เล่นเอาสงบขอบคุณ FC มาป่าของเรา นะที่ช่วยเหลือกัน อ่ะ พี่น้องเอ้ยฝากไว้เท่านี้สวัสดีครับ